สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้บักทุเรียนจ้า เบิ่ง หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า โอ้โอ้เหี่ยซะ ร้อยหนึ่ง ได้หลายพูอยู่เดะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาลองชิม เนื้อก็พอกินได้พี่น้อง เนื้อบักทุเรียน เบิ่งใน นี่ล่ะ กลิ่นหอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง อืม มันอาจสิสุกแรงไปจักหน่อย สมราคาร้อยหนึ่ง หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อะไร
เอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนดีกว่า
อืม
แต่ว่ามีเวลาเฮ็ด เนื้อข้างนอกมันก็อันนี้ สมราคาร้อยหนึ่งอะ จะเอาไหม ไม่เอา เอาไหม
อืม ได้
สุกแห้ง
ตกลง อันเนี้ย
เนี่ย
ถ่ายจักนาทีไม่รู้
สิบ
หกสิบนาที
กินโดนๆอ่ะ กินโดนไม่ได้หรอก เนี่ย เออ นั่นแหละ ตรงนั้น แต่อันเมื่อกี้แบบ พูดถึงคือจังมันอ่อนนี่
กินถ่ายคลิปได้สิ
ก็บ่เป็นหยังล่ะบ่ได้บอกร้าน เนี่ย มันยังแข็ง มันยังอันนี้อยู่ เหมือนมันอ่อน เหมือนมันอ่อนก็พูดค่ะ อ๋อ มันได้วะ มองหันบ่ได้
อืม
ได้ไหม
ได้
ได้ผู้เดียว มันจะเป็นเนื้อรวมมาก ไม่เอา จะอ้วกเหรอ
อย่ากินเยอะเลย
ก็พอแล้วอันนี้
นั่นแหละ แล้วเขากินน้ำหวาน
บอกว่าบ่ให้กินหลายเพิ่นว่า
นะถ้ากินน้ำหวานหลายมันก็นั่นแหละ นั่นพวกที่กินข้าวหาโมงมันก็ต้องกินน้อยๆที่อ้วกเลย
อิ่มแล้วพี่น้อง เรากินข้าวแล้วว่าหั้น เก็บไว้กินมื้อใหม่จ้ะ เดี๋ยวสิเอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่ มื้อนั้นก็สิเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนเด้อพี่น้องมื้ออื่น มัน เหมาะกับการเฮ็ดข้าวเหนียวแล้วล่ะ มันลดราคาเนาะ เห็นมันถูกกันก็เลยซื้อมาหั้นนะ แต่ว่ามีพูนี้ล่ะ พูที่มันอ่อน มันยังกรอบกรอบอยู่ เอาเนาะ แต่ว่า เนื้อทุเรียนที่มันแบบพอดีกินก็กรอบนอกนุ่มใน เนื้อไก่ฉีกพี่น้อง อันนี้ โอ้ หอมหอม <laughs> อืม มันสิเซาแล้วเดะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้อง กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามอิหล่านำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อิหล่าเฮ็ดคลิปต่อต่อต่อไปเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ